กับต้นนะครับ อยู่ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญนวมินทร์ 78 นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูตัวกระบะที่แพงที่สุดนะครับ ขับ 4 แล้วก็มี roller shutter นะครับ สีขาวนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นขอบ 20 นะครับ ไฟหน้า LED นะครับ หมุนตามพวงมาลัย ระบบความปลอดภัยรอบคันนะครับ มี blind spot นะครับ ภายในนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ โหมดขับ 2 กับขับ 4 มีฟังก์ชันถอยจอดนะครับ wireless charge นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดมี roller shutter นะครับ บันไดข้างนะครับ สีขาวครับ สวยๆ